มึงเนี่ย แม่นหยัง ทางสิเมียหยังก็คือมางามมางามแท้ บ่ต้องอันนี้อยู่ ของจริงนะจ๊ะ จกตา
เสียว จะสิเว้าคำใด อุ้ย ญาติมันเศร้าใส่เห็ดลมมันนาความหมาย โอ้โห เดี๋ยว
ว้า อย่าวัน
อ๋อ พี่น้อง อันนี้ดูมันเป็นหยังอันนี้
โอ้โห ฝนกระตก
เอานั้นออกสิ เปลว
อะไร
นี่ดิ นี่ดิ
ใช่แล้วไง พี่วันนี่อีก
ว้าย
เพิ่งออกเลย
เอาไหนอะ
เอา
ป๊าด เต็มโพนเลยมาเบิ้ง
คักกว่าเห็ดตะไคร้ได้จ้า
ป๊าด แดงจึ่งขึ่ง เอา
มันลมมาแล้ว เอาไป
เก็บ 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 โอ้ย โอ้ สั่นกะสั่น กล้องกะได
ขออภัย
จีนแดง
เงาเลย อ้วน วางก่อน งามแท้ อย่าวาง คืองามแท้ ทำไมมันหมานอย่างนี้ จะกลับบ้านยังไง
เศร้าก็บ่มาเนาะ หุ่นลงไปหุ่น
หุ่นเหนียว
ตีนหุ่นสรุปแล้ว โอ้ย อันตัวนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ย
สามดอก อย่าวัน
เอาไปแล้วแม่
โอ้ย บ่แม่นเหยียบหรอบ่คะ
โอ้ เปเล็ดเปเลย
ขอไป ยังไม่ ยัง กำลังมุดออกเหรอ ไม่รอดสายตาสาวเปลวจ้า
นี่ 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 นี่
ย่างลงมาว่าสิ บ่มาหรอก คุณนี่ มีแรงเด็ดอัน
บางหันก็ย่างมาหอดนี่ติ
อุ้ย คือมางามอีกเดี๋ยวมัน
โอ้ย บ่งามสิขึ้นมาหามันติ มันสิญาติกันบ่เห็ดมันงาม กล้องกะสั่น คนเก็บกะสั่น ใส่กันไปเลยคือตัวสะบั้นหนาวนี่ ภาพสั่น ภาพสั่นวานสะบั้นหนาวเด้อค่ะพี่น้อง ขออภัย มันแบบทั้งฟ้าทั้งฝน ตาย่านอยู่เด้
นะคะ นี่มันจะหล่นกระจายมีแต่งามๆ